ทุกสิ่งอย่างเราเตรียมตั้งใจทำบุญตั้งแต่ตอนเช้าเลยใช่ไหมคะ
ค่ะวันนี้ก็มาร่วมส่งแม่สีดานะคะ ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์สู่สัมปรายภพที่ดี ก็
ถือถือว่าแบบราบรื่นไปได้ด้วยดีตามที่ตั้งใจไหมคะ
ก็ทุกอย่างก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็มี เห็นพี่ๆในวงการบันเทิงมากันเยอะมากๆ แม่ๆค่ะ ตั้งแต่ รุ่นที่ต่ายเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆ แล้วก็มี แค่พี่ๆสื่อก็ ก็อุ่นใจแล้วล่ะ ก็มากันเยอะแล้ว
วันนี้คือต้องจากกันจริงๆและจากกันบนโลกนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังมีอะไรที่อยากจะบอกแม่ไหม
ก็รักแม่ค่ะ แล้วก็ ขอให้แม่ไปแบบไม่ไม่ต้องห่วงอะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็จะไป
เก็บอัฐิ
เก็บอัฐิแม่แล้วก็เอาอัฐิแม่ไปลอยอังคาร
พรุ่งนี้กำหนดการเก็บอัฐิกี่โมง
ค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องเรียนให้พี่ๆสื่อทราบกันนิดนึงนะคะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีการเก็บอัฐิประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ ที่นี่เก็บอัฐิเสร็จแล้วก็เดินทางไปเอ่อเท่าที่ทราบนะคะ สัตหีบ แต่ว่าอันนี้อันนี้อันนี้คือขอเป็นแบบว่างานแบบภายภายในส่วนตัวเพื่อที่น้องจะได้ทำหน้าที่แบบส่งแม่แบบเต็มที่เนาะ
ลอยอังคารที่ ส่วนตัว อืมก็คืออันเนี้ยเห็นทางโอ๊ตบอกว่าอัฐิจะจะลอยอังคารหมดเลยไม่ได้เก็บไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ คือตรงนี้ค่ะ น่าจะเป็นการตัดสินใจของทางลูกจริงๆ ทางญาติจริงๆค่ะ ของต่ายก็ก็จะเป็นอีกในในส่วนหนึ่งอะเนาะ <laughs> แล้วก็ในส่วนการตัดสินใจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับแม่จริงๆแล้วต้องให้ทางครอบครัวเขาตัดสินใจ แล้ววันนี้น้องก็ฝากมาขอบคุณด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ก่อนอื่นขอบพระคุณ พี่ๆสื่อมวลชนด้วย แล้วก็แฟนคลับนะคะของแม่สีดา แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกคนเลย แล้วก็ทีมงานนะคะ แม้กระทั่ง เจ้าของตึก แล้วก็พี่สิทธิ์นะคะ คนที่ไปพังประตู คนที่ส่งข้าวส่งน้ำแม่ เพื่อนเพื่อนแม่กัลยาณมิตรของแม่ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้และไม่ได้มาร่วมงานนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ขอเป็นตัวแทนของน้องโอ๊ตนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ไปยังทุกท่านนะคะ กราบขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะคะ ที่นำความขอบคุณตรงนี้ไปให้ทุกคน
คือณตอนนี้เราแบบคิดว่าแบบแม่คงได้เจอกับลูกชายแล้วใช่ไหมคะ
ก็คิดว่า ต่ายเพิ่งไปเปิดเจอ รายการที่แม่ไปสัมภาษณ์ว่า ออฟรอแม่นะเดี๋ยวแม่ก็จะตามไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงได้เจอกันแล้วค่ะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนาะคือถามว่าเสียใจมันมันคือคนเราการสูญเสียมันเป็นเรื่องที่เสียใจอยู่แล้ว แต่มัน วันหนึ่งเราก็ต้องตามไปเราเราก็ต้องไปเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็เราคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีสติอะค่ะ
เราได้ความตั้งใจของแม่ที่ขอไว้คือเอาโล่รางวัลใส่ในโลงไปให้ด้วยอันนี้เราได้ทำทุกอย่างตามที่แม่ปรารถนาแล้วใช่ไหมคะ
คือเท่าที่ทราบน่าจะเห็นว่าโล่เนี่ยเราจะเอาไป ลอยอังคารพรุ่งนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเราเอาใส่เข้าไปเนี่ยคือมันหลอมอะค่ะเขาเรียกว่าเป็นพลาสติกใช่ไหมคะคือเดี๋ยวเอาลอยไปพรุ่งนี้ดีกว่าค่ะ
อ๋ออันนี้คือทางครอบครัวปรึกษากันแล้วว่าแบบนี้ดีใช่ไหมคะ
ค่ะจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเรื่องใดๆก็แล้วแต่เราก็จะให้เกียรติทางครอบครัวเพราะว่าเราจะไม่ก้าวล่วงอยู่แล้วณวินาทีนี้เป็นนาทีของครอบครัวเขาอยู่แล้วนะคะแล้วก็แต่น้องเวลามีอะไรน้องก็จะมาปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตัวโอ๊ตเองเขาไม่ใช่คนในสื่อหรืออะไร ต้องขอบพระคุณพี่ๆสื่อที่เข้าใจด้วยนะคะแล้วก็ประชาชนหลายๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้น้องด้วยนะคะก็นั่นแหละค่ะน้องก็ก็ฝากขอบคุณเขาก็พูดไม่เก่งเนาะ
ไม่เป็นไรทุกคนเข้าใจ
เขาเขาพูดไม่เก่งพี่พี่ต่ายก็ไม่ใช่ว่าจะพูดเก่ง <laughs> พี่ก็พูดไปเรื่อยก็ตามความรู้สึกอะนะคะนั่นแหละไม่ใช่ว่าพูดไปเรื่อยนะทุกคนขออภัยจริงๆแต่หมายถึงว่ามันแบบ มันไม่คิดว่าวันนี้จะต้องมามาวัดเนี้ยที่เรามาคือ เราเคยมางานของออฟ และวันนี้เราก็มาส่งแม่ออฟมารับแม่ไปอยู่ด้วยกัน
อันนี้เป็นความตั้งใจไหมคะว่า ออฟกับแม่แบบเราอยากจัดวัดเดียวกัน
อันนี้ใช่ใช่ใช่น้องน้องน้องเขา
อืมอยากจัดวัดเดียวกันเลย
ตั้งใจใช่ค่ะ
ฝันถึงแม่บ้างไหมต่ายหลายๆวันที่ผ่านมา
แต่ไม่ได้นอนแต่จะฝันยังไง ยังไม่ฝันค่ะ คือจริงๆแล้ว แต่อยากให้แม่ไปแบบไม่ต้องห่วงอะค่ะ ถ้าฝันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นจิตเราคิดไปเองหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไปแบบไม่ต้องห่วงนะแม่หลับให้สบาย ไปสวยๆไปเป็นนางฟ้า ไปพร้อมกับ รางวัล นักแสดงคุณภาพไปพร้อมกับสิ่งที่แม่แบบต้องการนะคะ แต่ว่า ชีวิตคนเราอ่ะใน บั้นปลายของชีวิตเรามันก็ต้องการไม่กี่อย่างสุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอกนอกจาก ความดีที่ทำติดตัวไว้แล้วก็ สิ่งที่แม่ทำไว้ก็จะเห็นว่าคนรักแม่เยอะมากๆค่ะ
ท้ายแล้วต่ายมีอะไรอยากจะบอกแม่ไหมคะเป็นครั้งสุดท้าย
ก็อยากจะบอกว่า ขอบพระคุณนะคะที่ ที่เมตตาแล้วก็ เอ็นดูหนูเหมือนลูกคนหนึ่งแล้วก็หนูขอให้แม่ อโหสิกรรม เวลาที่หนูทำอะไร ไปอาจจะก้าวล่วงหรือเอ่อดุแม่บ้างก็เพราะเป็นห่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีก็โกหกแม่บ้างว่าแบบเออตัวเองสบายดีอะไรเงี้ย จากนี้ไปก็ขอให้แม่ไปสู่สัมปรายภพที่ดีนะคะแล้วก็โอ๊ตหนูก็รักน้องเหมือนน้องสาวคนหนึ่งนะคะแล้วก็ ไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องห่วงอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย อยู่ทางนี้ก็จะคิดถึงคนทางนั้นแม่ไม่ได้ไปไหน แม่แค่ย้ายเข้ามาอยู่ในความทรงจำของเราทุกคนแค่นั้นเอง ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขออินเสิร์ตนิดนึงนะตายนะ เอาพี่ต่ายจะซับหน้า แต่ซับหน้าก่อนไหมคะเดี๋ยวขอ insert เขาอยากให้ซับหน้า
ต้องสวยด้วยเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ เชิญจ้ะเข้ามาเลยจ้ะ เดินเข้ามาเลยนะครับมาวางได้เลยจ้ะ มีนะนะขออนุญาตปิดเตานะครับ
ไปครับเราลองดู
โอเค